พระกษัตริย์จัก,กรีวงศ์องค์ที่สิบดุดน้ำทิพฟ้าประธานผ่านสวรรค์พระบารมีเป็นเอกอนเนกอนันต์จอมราชาธิบดีเป็นสีไทยขอพระองค์ทรงเดชปกเกตร,ราชขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์ รวมน้ำใจพระศพนิกรถวายชัยทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางอนงน้อยหนูเจริญคลังจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดจันทบุรี